วันอาทิตย์วันนี้น่าสนใจมาก ไปสำรวจภาคใต้แล้วครับ ที่ผ่านมาหลายสัปดาห์ไปสำรวจภาคเหนืออีสาน ภาคกลางตะวันออกภาคใต้ไม่มี สัปดาห์ที่แล้วเราบอกว่าเมื่อไม่มีภาคใต้เราก็คงประเมินภาพรวมไม่ได้ ผมก็รวบรวมเอานิดาโพลที่สำรวจเหนืออีสานตะวันออกเนี่ย นี่ยังขาดกทมนะครับ ทีนี้พอมีภาคใต้แล้วเราก็อาจจะเอามา รวมกัน ยำใหญ่และ มาวิเคราะห์ตั้งคำถามว่า ถ้าเลือกตั้งวันนี้ ประชาชนทั่วประเทศเนี่ย มีแนวโน้มคิดว่าจะเลือกพรรคไหนและเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าดูจากโพลแม้กระทั่งล่าสุดวันนี้ที่มาจากภาคใต้ซึ่งก็มีเซอร์ไพรส์พอสมควรเนี่ย แต่ว่าแม้กระทั่งคนใต้ก็เหมือนกับคนภาคอื่นๆก็ยังไม่ตัดสินใจส่วนใหญ่ยังไม่ตัดสินใจ ว่าจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรีเบอร์หนึ่งนะทางเลือกที่หนึ่งยังไม่มี บอกว่ายัง คิดไม่ตกหรือว่าคุณสมบัติยังไม่เข้าตาถึงขนาดนั้น ก็ประมาณ1 ใน 3เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหนืออีสาน ภาคกลางตะวันออกและใต้ที่นิดาโพลทำ ดังนั้นอยู่ที่ จากนี้ไปจนถึงวันเลือกตั้งหรือจนถึงยุบสภา ไม่ว่าจะเกิดวันไหนก็ตาม อยู่ที่ว่าพรรคต่างๆจะสามารถแนวโน้ม เกลี้ยกล่อม ให้คนไทยตัดสินใจชัดเจนมากขึ้นหรือไม่ ถ้าทั้งประเทศ1 ใน 3คือ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ยังบอกว่าตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกใคร เป็นนายกหรือพรรคไหนมาอันดับหนึ่งเนี่ย แสดงว่ามีปัญหา มากมายหลายด้าน ที่ ยังไม่ชัดเจน หรือคนไทยยังไม่ไว้วางใจ พรรคการเมืองใดเลยที่จะมาเป็นผู้นำมองในแง่ดีก็คืออ้าวยังมีโอกาสนะ ยังมีโอกาสที่แต่ละพรรคยัง สร้างนโยบายชี้แจงนโยบายปรับปรุงตัวเองเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจ ที่ว่างมันยังมี ไม่มีใครสามารถจะบอกวันนี้ได้ว่าฉันชนะที่หนึ่งที่สองที่สามแน่เพราะประชาชนยังบอกว่า ยังไม่ตัดสินใจคุณอย่าเพิ่งคิดว่าเราชอบหรือไม่ชอบคุณ มองในแง่ร้ายก็คือว่าเอ๊ะ พรรคการเมืองนี่ทำไม แย่อย่างเงี้ยทำไมไม่สามารถจะทำให้คนไทยเชื่อเลยว่าเฮ้ยผมจะเลือกคุณ แสดงว่านโยบายคุณใช้ไม่ได้เหรอ หรือว่าเป็นเพราะว่าคนของคุณตัวเลือกที่มาเป็นแคนดิเดตนายกยังไม่น่าประทับใจอย่างนั้นเหรอ นี่ ข้อดีมีข้อเสียก็มี อยู่ที่แต่ละพรรคการเมืองจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปตีความวิเคราะห์ปรับเป็นยุทธศาสตร์ของตัวเองอย่างไร แต่ที่ออกมาวันนี้ของภาคใต้น่าสนใจ ข้อที่หนึ่งเป็นการสำรวจในช่วง ระหว่าง 18 ถึง 24 พฤศจิกายนนะครับ น้ำท่วมหนักในภาคใต้ 8 จังหวัดเนี่ยโดยเฉพาะที่หาดใหญ่สงขลา มันเกิดขึ้นตั้งแต่ 22 23 แต่มันหนักเอาจริงๆก็ 24 25 นี่แหละ ดังนั้นเราไม่แน่ใจว่าการสำรวจของนิดาโพลนี้จะสะท้อน ถึงความรู้สึกของคนใต้ ที่มันเกี่ยวโยงกับน้ำท่วมมากน้อยแค่ไหน ถ้าหาก มาสำรวจช่วงนี้ กับสำรวจอาทิตย์ที่แล้วมันก็จะต่างกัน โดยเฉพาะ การทำงานหรือประชาชนรู้สึกยังไงต่อนายกอนุทินและพรรคภูมิใจไทย ดังนั้นข้อมูลนี้ก็จึงเป็นข้อมูลบางส่วนเท่านั้น ที่เราไม่สามารถบอกได้ว่ามันสะท้อนความรู้สึกของคนใต้จริงๆแต่ที่น่าสนใจคือมีเซอร์ไพรส์ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาอันดับ2อันดับหนึ่งไม่มีเพราะยังไม่ตัดสินใจ คุณอภิสิทธิ์มาอันดับหนึ่งนะ ในแง่ของตัวเลือกเนี่ย ตามมาด้วยคุณอนุทินตามมาด้วยคุณณัฐพงศ์นะครับ สองพรรคประชาธิปัตย์ ก็มาอันดับหนึ่งถ้าไม่นับ อันดับหนึ่งที่ว่ายังไม่ตัดสินใจ แสดงว่าการที่คุณอนุทิน หรือคุณอนุทินทุ่มลงไปทางใต้มากแต่ว่าเจอกับปัญหาน้ำท่วมเนี่ย จะ ถูกหักคะแนนไปเยอะไหม การที่คุณอภิสิทธิ์กลับมา ฟื้นพรรคประชาธิปัตย์ และ ทางเลือกของคนใต้มีจำกัดหรือมีแต่ว่าเริ่มจะเห็นชัดว่า มันค่อนข้างสับสนเนี่ยกลายเป็นว่า ฐานเสียงเดิมความนิยมชมชอบเดิมของคนใต้ต่อประชาธิปัตย์อาจจะฟื้นคืนมาได้หรือไม่ แน่นอนมันคงทำให้คุณอภิสิทธิ์และ ทีมงานในประชาธิปัตย์หัวใจฟูขึ้นมาทันทีบอก ไอ้ที่เราเคยคาดเอาไว้ว่า เสียงภาคใต้สำหรับประชาธิปัตย์ที่หายไปหลายปีเนี่ย มันจะกลับมาได้ไหมถ้าคุณอภิสิทธิ์และมีการฟื้น หลักการอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์จริง ก็น่าจะเชื่อได้ว่ามีแนวโน้มในระดับหนึ่งนะครับ ข้อมูลจากการสำรวจครั้งนี้ ทำตอน 18-24 พฤศจิกายน สำหรับคนอายุ 18 ปีขึ้นไป 14 จังหวัดครับ 14 จังหวัดเขาใช้วิธีสุ่มแบบ เขาอ้างว่าเป็นมืออาชีพนั่นแหละ ก็มี 14 จังหวัดทั้งหมดแหละชุมพรนครพัทลุง สุราษฎร์สงขลากระบี่ตรังพังงาภูเก็ตระนองสตูลนราธิวาสปัตตานีและยะลา อ้างอิงตามประกาศคณะกรรมการนโยบายบริหารงานจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการเรื่องการจัดตั้งกลุ่มจังหวัด และกำหนดจังหวัดที่เป็นศูนย์ปฏิบัติการของกลุ่มจังหวัด และโดยที่แบ่งตามอาชีพ และ การศึกษารายได้รวม 2,000 หน่วยตัวอย่าง ถามเกี่ยวกับกระแสการเมืองภาคใต้ น่าสนใจมากตรงที่ว่าถามว่าถ้าเลือกตั้งวันนี้ บุคคลที่คนใต้จะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้คือใคร อันดับหนึ่งเนี่ยร้อยละ 32.25 เกือบ1 ใน 3นี่ ยังหาคนเหมาะสมไม่ได้ คำนี้ถูกใช้บ่อยในการ ทำ โพลของนิดา อัน 32% บอกยังหาคนเหมาะสมไม่ได้อันดับ2ร้อยละ 25 เป็นอภิสิทธิ์นะครับ นี่ ถ้าคนใต้เลือกวันนี้ได้เบอร์หนึ่งยังไม่รู้แต่เบอร์สองคืออภิสิทธิ์ ฉะนั้นในบรรดานักการเมืองอภิสิทธิ์มาที่หนึ่ง ตามมาด้วยร้อยละ 15เป็นอนุทินชาญวีรกุล อันดับตามมาคือร้อยละ 12เนี่ย คือณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิพรรคประชาชน ตามมา ด้วย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 2.50% ตามมาด้วยพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ พรรคเศรษฐกิจ ตามมาด้วย พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค พรรครวมไทยสร้างชาติ และตามมาด้วย วันโมฮัมหมัดนอมทาพรรคประชาชาติ ตามมาด้วยจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ อันดับ 9 เลยนะครับ อยู่ที่ 1.25% เท่านั้น สำหรับพรรคเพื่อไทยน่ากังวล เพราะว่าโพลของนิด้าและโพลอื่นๆออกมาไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออีสานภาคกลาง และนี่ก็ภาคใต้เนี่ย คะแนนของพรรคเพื่อไทยทั้งในแง่พรรคและตัวบุคคลนี่ เสื่อมทรุดลงไปเรื่อยๆนี่คือคำถาม ที่มาจาก นิดาโพลต่อคนใต้ แล้วถามพรรคการเมืองล่ะ พรรคการเมืองที่คนใต้จะสนับสนุนถ้ามีการเลือกตั้งวันนี้อันดับหนึ่งก็ไม่อันดับหนึ่ง ประชาธิปัตย์นะ กรณีเรื่องพรรคการเมืองไม่มีคำว่ายังหาเหมาะสมไม่ได้นะครับนี่โพลอันนี้ ค่อนข้างชัดเจนว่า ภาพลักษณ์ประชาธิปัตย์หลังจากคุณอภิสิทธิ์กลับมา ฟื้นพรรคเนี่ย ค่อนข้างจะมีผลทางบวก 28.26 บอกว่าเป็นประชาธิปัตย์ อันดับ2 28%ใกล้กันมาก ยังหาพรรคที่เหมาะสมไม่ได้อันดับหนึ่งนี่คิดเปรี้ยงออกมาเป็นประชาธิปัตย์ อันดับ2คะแนนพอๆกัน 28% เหมือนกัน ยังหาเหมาะสมไม่ได้อันดับ3เป็นพรรคประชาชน ฉะนั้นภาคใต้ถ้ามองในแง่พรรคเนี่ยหรือปาร์ตี้ลิสต์ ประชาธิปัตย์มีสิทธิ์มากขึ้น และพรรคประชาชนก็มีสิทธิ์มากขึ้น ตามมาด้วยภูมิใจไทย ภูมิใจไทยได้ 11% ประชาชนได้ 17% ประชาธิปัตย์ได้ 28% นะครับ นี่ ฉะนั้นอันดับหนึ่งประชาธิปัตย์อันดับสองยังหาเหมาะสมไม่ได้อันดับสามพรรคประชาชนอันดับสี่ภูมิใจไทยตามมาด้วย รวมไทยสร้างชาติ นี่ครับแล้วก็พรรคเพื่อไทย ในภาคใต้เนี่ยพรรคเพื่อไทยตามหลังพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ แล้วตามมาด้วยพรรคประชาชาติ ตามมาด้วยพรรคเศรษฐกิจ และพรรคพลังประชารัฐ ตรงนี้แหละทั้งหมดนี่แหละน่าสนใจมากว่านี่มันจะนำไปสู่การเมืองภาคใต้อีกรูปแบบหนึ่งหรือไม่ที่สำคัญก็คือ น้ำท่วมใหญ่ ใน 8-9 จังหวัด มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของผลการเลือกตั้งอย่างไรหรือเปล่าผมคิดว่ามีผลแน่ มีผลมากด้วย เพราะเดิมทีคนปากใต้ก็จะบอกว่าการเมืองก็แตกกระจายกันไป ช่วงหลังนี่ การซื้อเสียงก็หนักขึ้น คนใต้ที่เคยภูมิใจว่า ซื้อเสียงไม่ได้ กลายเป็นว่าในช่วงหลังๆเลือกตั้ง 2-3 ครั้งที่ผ่านมานั้น การเมืองเริ่มสเปะสปะและบ้านใหญ่เอ่ย เรื่องของกระสุนหนักขึ้น กระแสเบาลง ก็จะกลายเป็นการเมืองลักษณะเหมือนกับหลายๆภาคที่ กระสุนสำคัญกว่ากระแสหรือไม่ก็ไปด้วยกัน แต่ผมเชื่อว่าวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ มันจะทำให้คนใต้คิด ทบทวน ท่าทีต่อการเมืองและพรรคการเมือง อย่างมีนัยสำคัญเลย พรรคประชาธิปัตย์ความจริงไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แต่ความที่มีภาพของคุณอภิสิทธิ์ ที่ต้องการเข้ามา ฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ให้กลับไป ให้คนใต้ได้รู้สึกว่ามีที่พึ่ง เรื่องน้ำท่วมไม่ได้ช่วยพรรคประชาธิปัตย์แต่เรื่องน้ำท่วมทำลาย ความไว้วางใจต่ออนุทินและพรรคภูมิใจไทยมาก พรรคประชาชนก็ไปอยู่ฝ่ายค้านก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากจะลงไปพื้นที่เหมือนกับที่ คุณอภิสิทธิ์ลงไปพื้นที่ ไปเยี่ยมเยียนไปแจกข้าวของ และมีข้อเสนอ ว่าควรจะทำอย่างไร แต่คะแนนบวกสำหรับพรรคประชาธิปัตย์พรรค ประชาชนหรือพรรคเพื่อไทยไม่ได้ แต่คะแนนลบมีสูงมากสำหรับพรรค ภูมิใจไทย และคุณอนุทินดังนั้นตรงนี้แหละก็เป็น สมการที่เราควรจะมานั่งดูว่าสถิตินิดาโพลนี่ จะไป เสริมการวิเคราะห์วิจัยด้านอื่นๆเพราะว่าแค่โพลอย่างเดียวมันไม่ได้ชี้ อะไรชัดเจนในขณะนั้น มันต้องดูจาก ผลอารมณ์ความรู้สึกและความสามารถของ อนุทินในการที่จะ ฟื้นฟู ภาคใต้ได้เร็วหรือไม่เร็วขนาดไหน เพราะว่า คนใต้จากนี้ไปก็จะประเมิน ความสามารถของคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยจากตรงนี้แหละ ที่บอกจะแจกเงินที่บอกว่าจะช่วยให้กู้เงินไม่คิดดอกเบี้ย มันแค่ตัวเลขเงินเท่านั้นหรือ ความมั่นใจความศรัทธาต่อ นายกรัฐมนตรีอนุทินในแง่ของการเข้าใจ มองยุทธศาสตร์เป็น ไม่เพียงแต่ลงมาแล้วก็ถ่ายรูปให้เห็นว่าผมลงมาแล้วนะผมไปเยี่ยมเยียนประชาชนแล้วนะประชาชนโวยวายผมก็เข้าใจนะ มันไม่พอ มันไม่พอเพราะว่าคนใต้ต้องการเห็นอะไรมากกว่าเพียงแค่แสดงความเห็นใจให้กำลังใจและเงินช่วยเหลือเยียวยาซึ่งยังไงยังไงก็ไม่พอนะครับ จะบอกว่าให้เคราะห์ 9,000 บาทก่อนแล้วก็จะมีเงินเพิ่มเข้ามาแล้วจะมีเงินกู้ไม่มีดอกเบี้ย ความเสียหายมันหนักกว่านั้นหลายเท่านัก สภาพจิตใจ โอกาสจะฟื้นกลับมาความเสียหายหมดเนื้อหมดตัว มันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ดีๆจะกลบ แล้วก็มันจะหายไป ต่อหน้าต่อตาได้ ดังนั้นโพลนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง เราต้องดูต่อไปว่าในทางปฏิบัติพรรคภูมิใจไทยซึ่งเชื่อกันเดิมทีเนี่ย แกนนำของพรรคภูมิใจไทยทางใต้คือคุณพิพัฒน์เนี่ย รองนายกและรัฐมนตรี คมนาคมปัจจุบัน ซึ่งเป็นคนใต้และเป็นคนที่มี อำนาจ มีบารมีอยู่ทางใต้พอสมควรตั้งเป้าไว้ว่า เลือกตั้งคราวหน้าเนี่ย พรรคภูมิใจไทยจะได้สสเขต30 คน แต่นั่นคือก่อนวิกฤตเรื่องน้ำท่วม ตอนนี้จะเหลือเท่าไหร่ คนใต้นี่เวลาตัดสินใจนี่ น่าจะไปแนวเดียวกันเลยนะครับผมมอง โดยเฉพาะเมื่อมันมีปัจจัยร่วม ก็คือ ฝีมือของการบริหารวิกฤตของพรรคภูมิใจไทย ไม่ โดนใจ วัดแล้วสอบไม่ผ่าน ไม่ว่าคุณอนุทินจะ ยอมรับความบกพร่อง แล้วก็ลีลาท่าทีของพรรคภูมิใจไทยเช่นที่มันแสดงออกผ่าน คุณภราดรซึ่งต้องถือว่าเป็น น้องใหม่มาก และไม่เรียนรู้รวดเร็วเพียงพอต่อวิกฤต แต่ละประโยคแต่ละเรื่องที่ออกมามันก็สะท้อนถึงความ ไม่มีประสบการณ์หรือไม่ได้คิด เอาใจเขามาใส่ใจเราเพียงพอ ปุ๊บปั๊บเป็นนั่งเป็นผู้อำนวยการ ศูนย์ที่ตั้งเพื่อจะบริหารทั้งเรื่องเงินความรู้สึกเรื่อง วิกฤตของศรัทธาต่างๆนานาเนี่ยมันเร็วเกินไป ก็แสดงว่าพรรคภูมิใจไทยไม่มีบุคลากร เพียงพอในการที่จะบริหารวิกฤตลักษณะนี้ บุคลากรที่มีก็ไม่มีประสบการณ์หรือความรู้ความสามารถเพียงพอ ดังนั้นผมให้ดู กราฟิกอันนี้ สรุปผลโพล5ภาคเลยนะ ผมไม่ดู ซึ่งทางนิดาโพลไม่ได้ทำ แต่ว่า ผมทำให้ดู ถ้าดู5ภาคเอาภาคใต้รวมล่าสุดด้วย แคนดิเดตนายกจะเป็นใคร 35% ยังหาคนเหมาะสมไม่ได้ แต่ถ้ารวม5ภาคแล้ว ของโพลนิดาโพลผมเอามาเฉลี่ยและมาผสมกลายเป็นว่า คุณณัฐพงษ์ยังเป็น แคนดิเดตนายกที่ ทั้ง5ภาค บอกว่าเป็นคนที่จะเลือกที่สุดคือ 17.68% คุณอนุทินมาอันดับ2 15ก็ใกล้เคียงกันนะครับสูสี และคุณอภิสิทธิ์ถ้านับ5ภาคแล้วเนี่ยอยู่ที่ 11% และพรรคการเมืองล่ะ ถ้ารวม5ภาคนะนิดาโพลผมรวมมาให้ดู พรรคที่จะได้คะแนนสูงสุดก็คือพรรคประชาชนนะครับ 25% พรรคภูมิใจไทยจะมาอยู่ที่อันดับ 11% และพรรคประชาธิปัตย์น่าสนใจมากว่ากระเตื้องขึ้นมาอยู่อันดับ3เลยนะครับ 11% มีความเป็นไปได้ไหม หนึ่งในหลายๆสูตรที่กำลังมีการถกแถลงกันอยู่ หลังเลือกตั้งเนี่ย ฟอร์มรัฐบาลถ้าพรรคประชาชนไม่ได้ คะแนนท่วมท้นแลนสไลด์เกิน250ได้อยู่ประมาณ200ต้นๆโอกาสที่จะฟอร์มรัฐบาลลักษณะสีส้มสีน้ำเงินและ สีฟ้าจะมีไหม ประชาชน ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ นี่เป็นสูตรที่นั่งคาดเดาเฉยๆไม่ได้มีสัญญาณอะไรมาบอก เพราะว่าถ้าบอกว่าพรรคเพื่อไทย กับพรรคภูมิใจไทยจับมือกัน อาจจะไม่พอ ต้องมีประชาธิปัตย์ ซึ่งเดิมทีในการเลือกตั้งคราวที่แล้วตัวแปรเนี่ยจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ แต่คราวนี้อาจจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าดูจากแนวโน้ม ของ เสียงที่มาจากโพลทั้งหลายหรือถ้าเราฟัง เสียงต่างๆหลังจากเกิดวิกฤตหลายๆเรื่องเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม แต่นั้นเราสามารถที่จะเริ่มมองข้ามช็อตไปละ เลือกตั้งเสร็จแล้วจะมีรัฐบาลผสมพรรคไหนกับพรรคไหนได้บ้าง โอกาสที่พรรคส้มกับสีน้ำเงินจะฟอร์มรัฐบาลได้หรือเปล่านี่ บางคนบอกว่าเป็นไปได้หรือ บางคนบอกว่า มันต้องเป็นไปอย่างนั้นเพราะ ถ้าพรรคประชาชนต้องการเอานโยบายที่ ทำมาในสภากฎหมายที่นำเสนอ ให้มันมีผลปฏิบัติจริงๆไม่ใช่เป็นฝ่ายค้านอีก4 ปี ก็อาจจะต้อง ปรับตัว และก็ต้องยอมจับมือกับพรรค ภูมิใจไทยหรือถ้ามีประชาธิปัตย์มาเสริมด้วย มันก็อาจจะทำให้เป็น3พรรคที่น่าจะมีโอกาสที่จะ ทำหน้าที่รัฐบาลได้ คอยดู ถ้าโพลเป็นอย่างนี้ต่อและต้องดูด้วยว่าคุณอนุทินจะตัดสินใจยุบสภาเมื่อไหร่ด้วยครับ เมื่อไหร่ด้วยจะเป็น12 ธันวา จะเป็นปลายเดือนมกราแบบเดิมหรือระหว่าง12 ธันวา ถึง31 มกราช่วงนั้นหรือไม่ ช้าเร็วจังหวะต่างๆนานาล้วนแล้วแต่มีผลต่อความรู้สึกของประชาชนในการไปหย่อนบัตรทั้งสิ้น อาจารย์เอมองยังไง โพลภาคใต้ล่าสุดของนิดาโพลมันมีความหมายน่าสนใจมากเลยใช่ไหมอาจารย์โพลอาจารย์เอครับ
ได้เลยคุณ Suthichai เรามาเจาะลึกผลสำรวจล่าสุดจากนิดาโพลกันเลยครับ ซึ่งต้องบอกว่าให้ภาพที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับบรรยากาศทางการเมืองในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยในตอนนี้เลย
คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วตอนนี้เนี่ยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใน 14 จังหวัดภาคใต้เขากำลังคิดอะไรกันอยู่ โพลนี้มีคำตอบที่สำคัญสำคัญให้เราหลายอย่างเลยล่ะครับ
เรามาเริ่มกันที่คำถามใหญ่ข้อแรกเลยดีกว่าว่า ใครคือคนใต้อยากจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปมากที่สุด คำตอบที่ได้ออกมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่หลายคนคิดเอาไว้นะครับ นี่แหละครับ ผลลัพธ์ที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือ กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือ 32.25%หรือพูดง่ายๆก็คือเกือบ1ใน 3 ของคนที่ตอบแบบสำรวจ บอกว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ โอ้โห นี่เป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับ แล้วก็บอกอะไรเราบางอย่างที่น่าสนใจมากๆเลย ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า แล้วใครล่ะที่ตามมาเป็นอันดับรองๆลงมา อันดับ 2 ก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ ได้ไป 25.65%ก็แสดงให้เห็นว่ายังคงมีฐานเสียงที่เหนียวแน่นอยู่ในภาคใต้ ตามมาด้วยคุณอนุทินชาญวีรกูลที่ 15.40%และที่น่าจับตามองเป็นพิเศษเลยนะครับ คืออันดับ 4 คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจากพรรคประชาชน ได้ไปถึง 85%ซึ่งถือว่าเป็นการเข้ามาของผู้เล่นหน้าใหม่ที่มาแรงมากๆเลยครับ อ่ะ พอการตัดสินใจเลือกตัวผู้นำประเทศยังไม่ชัดเจนขนาดนี้ แล้วพอหันมามองที่พรรคการเมืองล่ะ ภาพมันจะชัดขึ้นไหม เราลองไปดูกันต่อครับ แล้วภาพที่เห็นก็คือ การแข่งขันที่สูสีกันมากๆครับพรรคประชาธิปัตย์ที่ถือว่าเป็นเจ้าตลาดเดิมเนี่ยได้รับคะแนนนิยมไป
อืม
28.60%แต่ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ คะแนนนี้เนี่ยแทบจะไม่ต่างจากกลุ่มที่ตอบว่ายังไม่ตัดสินใจเลยครับ ซึ่งมีสูงถึง 28.45%ในขณะเดียวกันพรรคประชาชนก็เข้ามาเป็นอันดับ 3 ด้วยคะแนน 17.80%ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเข้ามาสร้างฐานที่มั่งที่แข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียว ส่วนต่างที่บางเฉียบแค่ 0.15%เท่านั้นเอง ระหว่างพรรคอันดับหนึ่งกับกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจ ตรงนี้แหละครับคือจุดที่สำคัญที่สุดเลย มันกำลังบอกเราว่าฐานเสียงเดิมเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเคยอีกต่อไปแล้ว และทุกๆคะแนนเสียงมีความหมายอย่างยิ่งสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้า และเพื่อให้เราเข้าใจตัวเลขพวกนี้มากขึ้นนะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่า แล้วใครล่ะ คือคนที่ตอบแบบสำรวจนี้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ แล้วก็ให้บริบทกับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาครับ โพลนี้จัดทำโดยนิด้านะครับ เป็นการสำรวจทางโทรศัพท์จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 2,000 คน ใน 14 จังหวัดภาคใต้ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ใหญ่และน่าเชื่อถือได้เลยครับ พอมาดูในด้านข้อมูลประชากรนะครับ จะเห็นเลยว่าสัดส่วนระหว่างเพศหญิงที่ 51.70%กับเพศชายที่ 48.30%เนี่ยใกล้เคียงกันมากๆ เรียกว่าสะท้อนภาพรวมของประชากรได้ค่อนข้างดีเลยครับ
อืม
การสำรวจนี้ก็ครอบคลุมกลุ่มอายุที่หลากหลายมากๆด้วยนะครับ
อืม
โดยกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดก็คือผู้ที่มีอายุระหว่าง 46 ถึง 59 ปีครับ ด้านศาสนาก็เหมือนกันครับ กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธ 77.70%แล้วก็มีชาวอิสลาม 21.65%ซึ่งก็สะท้อนภาพความเชื่อหลักของคนในพื้นที่ภาคใต้ได้อย่างชัดเจนเลยครับ โอเค หลังจากที่เราได้ดูข้อมูลทั้งหมดนี้มาแล้วเนี่ย เรื่องราวสำคัญที่โพลนี้กำลังบอกเราอยู่ มันคืออะไรกันแน่
อืม
เราสรุปได้เป็น 3 ประเด็นสำคัญสำคัญเลยครับ 1 เลยก็คือ ความไม่แน่นอนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ยังลังเลอยู่เป็นจำนวนมาก 2 ก็คือ ฐานที่มั่นดั้งเดิมของพรรคประชาธิปัตย์กำลังถูกท้าทายอย่างหนักเลย และ 3 คือการเกิดขึ้นของพลังทางการเมืองใหม่อย่างพรรคประชาชน ที่เข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญมากๆครับ ทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ครับว่า ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นนี้ มันจะกำหนดอนาคตการเมืองของภาคใต้ไปในทิศทางไหน เป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอส่งต่อให้คุณ Suthichai ดำเนินรายการต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์เอและนี่คือตัวเลขสถิติของนิดาโพลที่เราต้องนำมาวิเคราะห์ และผมเชื่อว่าทุกพรรคการเมืองเอาไปวางแผนละ วางยุทธศาสตร์แล้ว ซึ่งจะนำไปสู่คำถามที่ว่าแล้วคิดว่าการหาเสียงรอบใหม่นี้ จะมีนโยบายหลักที่ต้องแข่งขันกันคืออะไร ผมเชื่อเลยครับว่า นโยบายหลักที่ทุกพรรคจะต้องคิดว่าประชาชนต้องการคำตอบมันคือหนึ่งเรื่องน้ำท่วม ภัยธรรมชาติทั้งหมด จากเหนือจรดใต้เลยครับเพราะเจอกันหนักตั้งแต่เชียงรายลงไปถึงสุไหงโกลกทางใต้เลย ถึงวันนี้น้ำยังท่วมหลายๆอำเภอในจังหวัดภาคกลางนะครับ หาดใหญ่ฟื้นกลับมา ประธานหอการค้าสงขลาบอก3 เดือนไปอย่างน้อย กว่าจะกลับมาสู่ภาวะเกือบปกติเนี่ย3 เดือน3 เดือนก็คือจะข้ามคริสต์มาสปีใหม่ตรุษจีน ที่ปกติจะเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจบริการจะได้ประโยชน์ที่สุดแต่นี่ก็คือเราจะพลาดปีนี้ไปเลย จะซ้ำเติม เพราะว่าเสียหายด้วยรายได้ ก็ไม่เข้าด้วย 20,000 กว่าล้านด้วยข้อประเมิน แต่ผมคิดว่าต่ำไป ความเสียหายที่บอกว่า 20,000 25,000 ล้านนั้น ประเมินต่ำไปหลายคนมองว่าอาจจะถึงแสนล้านก็ได้ นี่ยังไม่คิดถึงความเสียหายที่เกิดจากโอกาสที่พลาด สภาพจิตใจที่ห่อเหี่ยว และความท้อแท้ของประชาชนที่ตีค่าไม่ได้นะครับ ดังนั้น ข้อมูลนิดาโพลนี้ก็น่าจะนำไปสู่ การวิเคราะห์และเอาไปปรับใช้เป็นนโยบายของหลายๆพรรคการเมือง และประชาชนด้วยที่จะนำไปพิจารณา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ